และนี่คือแสงสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าที่หาดปากเมงคึกคักมาก นักท่องเที่ยวเรือนหมื่น แห่พาครอบครัวเคาน์ดาวน์ริมเลร้านค้าห้องพักเต็มทุกที่พักเลยค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ บรรยากาศในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พบว่ามีประชาชนจำนวนมาก แห่กันไปเคาน์ดาวน์กันที่หาดปากเมง ตำบลไม้ฝาด อำเภอสิเกา จังหวัดตรังค่ะ ทำเอาที่บริเวณริมชายหาดรถติดยาวกว่า หก กิโลเมตร โดยเฉพาะร้านค้าทุกร้านแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยว ที่พาครอบครัวมานั่งริมทะเล เพื่อที่รอเคาน์ดาวน์กัน นอกจากนี้นะคะ ยังมีการกางเต็นท์และนำอาหารมาปิ้งย่าง ส่วนบริเวณชายหาดก็เต็มไปด้วยผู้คนมาถ่ายรูปกับแสงสุดท้าย และนำพลุไฟมาจุดเพื่อเฉลิมฉลองกันอย่างคึกคักเลยค่ะ ในขณะที่ทางด้านร้านค้าก็ได้มีการจัดโชว์พิเศษ มีการควงกระบองไฟให้นักท่องเที่ยวได้ตื่นตากันอีกด้วยนะคะ และเราก็ได้มาสอบถามคุณสิริทัศน์ทิพย์เพ็ง หรือเจนานะคะ ซึ่งเป็นผู้ประกอบร้านอาหารเจนาซีฟู้ดค่ะ ได้บอกกับเรานะคะว่าทางร้านได้มีการจัดโปรโมชั่นต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ด้วยการไม่คิดค่าน้ำดื่มและน้ำแข็งค่ะ อาหารสดการันตีนะคะ อาหารจานไหนไม่สด ทางร้านไม่คิดเงินกับลูกค้าเลยค่ะ และต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้ลูกค้าเยอะมาก บรรยากาศคึกคักมาก แล้วเราก็อยากให้ทางรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานใดเข้ามาช่วยเพิ่มการดูแลให้มีสีสันมากกว่าเดิมค่ะ ซึ่งเราก็ไม่ได้จัดสีสันมาก แต่ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมากนะคะ นักท่องเที่ยวที่มานั่งทานอาหารที่ร้าน มาเที่ยวที่หาดปากเมงค่ะ มาจากทั่วทุกพื้นที่ ตอนนี้มีมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยโต๊ะแล้วนะคะ ซึ่งนักท่องเที่ยวเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ปีนี้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะมากค่ะ สำหรับที่ร้านนะคะ เตรียมอาหารทะเลโดยเฉพาะหมึกสด เจ็ดร้อย กิโลกรัม ปลากระพง สองร้อย กิโลกรัม ขณะนี้ยังเหลือไม่มากแล้วค่ะ และตั้งแต่เข้าช่วงวันหยุดร้านอาหารขายได้แต่ละวันไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น บาทเลยนะคะ ก็ถือว่าได้ยิ้มรับทรัพย์กันเลยนะคะ ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันหยุดยาวปีนี้ค่ะ และในขณะที่ทางด้านคุณสมศักดิ์เสือบุญทอง ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตรังนะคะ บอกกับเรานะคะว่า บรรยากาศวันนี้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็มีคนมาเยอะมาก โรงแรมหาดปากเมงติดป้ายว่าห้องพักเต็มทุกโรงแรมเลยค่ะ และที่จอดรถกับที่นั่งเล่นเต็มทุกพื้นที่ ปีนี้นะคะ คนคึกคักมากกว่าปีที่ผ่านมา มากกว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะคะ ถือว่าคนต้องการที่จะออกมานอกบ้านมาพักผ่อนกับครอบครัวเยอะมาก ส่วนหนึ่งก็รู้สึกดีใจที่มีคนออกมาท่องเที่ยวเยอะ จำนวนคนที่เข้ามาวันนี้ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น คนค่ะ และเราก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยดูแลเรื่องความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน โดยให้มีการเดินรถเส้นทางเดียวนะคะ ทำให้ถือว่าระบายรถได้ดีอยู่ ซึ่งในช่วงเทศกาลวันหยุด ห้า วันนี้ คาดว่าเงินจะสะพัดเข้ามาในจังหวัดตรัง หนึ่งร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
นี่ก็จุดไอ้นู่น ก็บรรยากาศถามว่าบรรยากาศเป็นไงอากาศก็ดีนะครับ ทุกอย่างดีหมด แต่คนเยอะนะครับ โรงแรมปากเมงผู้ประกอบการปากเมงก็ถือว่าได้รับอานิสงส์จากนักท่องเที่ยวที่เข้ามาโรงแรมทุกโรงแรมที่ผ่านมานะครับ เต็มติดป้ายว่าเต็มครับเต็มค่ะเต็มครับเต็มค่ะแล้วก็ได้ขับรถดูบริเวณระยะทางประมาณ ห้าหก กิโล ที่ที่จอดรถกับที่นั่งเล่นไม่มีที่ว่างสำหรับที่จอดรถกับที่นั่งเลย ก็ถือว่าปีนี้คนคึกคักและก็มากกว่าปกติมากกว่าสงกรานต์มากกว่าปีใหม่ปีที่แล้วอีกนะครับ ก็ก็ถือว่าคนต้องการที่จะออกมานอกบ้านมาพักผ่อนแบบครอบครัวนะครับ ตอนนี้ก็ก็ถือว่าเยอะนะครับ ก็คิดว่าน่าจะประมาณหนึ่งร้อยล้านน่าจะได้ที่เข้ามาในจังหวัดตรังนะครับ
เฉพาะในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ครับผมก็ช่วงวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด หนึ่ง สองก็ประมาณห้าวันนะครับ ก็ก็ได้อยู่ครับผม
Trangstory รายงาน